สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับโกอุ๊
โกอุ๊
นางเพ็ญ
นางเพ็ญ
มาครับมานี่ใน เมนู เส้นครับ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เมนูต้มเส้นครับ นี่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 
ต้มเส้นกับหมูเด้งค่ะทุกคน
เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
นี่หมูเด้งค่ะ
มีไข่ด้วยครับนี่
ก็กินแคบหมูก่อน
นี่หมูแดงครับ มีแคบหมูกินกันเลยครับทุกคน เอา สนามแรกก่อนครับ น้ำกับลูกชิ้น
แซ่บ
แซ่บ
ขอลูกชิ้นก่อนลูกชิ้นค่ะ
เส้นเล็ก เอาน้ำได้เป็นไข่ครับนี่ ฟับ ฟับ
อันนี้เป็นเหล็ก
ไข่ครับ
เป็นเหล็กคันมี ไม่ได้
หมูแดงครับ
เส้นยาวมานี้
อ๋อนี่มันมีเส้นเล็กกับเส้นหมี่นะ เราจริงเลยเกียบนี่เกียบอยากจริง
ใช้มือค่ะ อร่อยมาก
แคบหมูครับ
แคบหมูอร่อยมาก เส้นเล็กแต่กรอบเนาะ
แคบหมูบะทุกน้ำ ไปเจอตึง
ฟอง
ปอกแป๊กปอกแป๊กกันด้วยครับ
มันต้องกินแบบนี้ค่ะทุกคน
เสือชิ้นเลยชิ้นไม่หมาก เก็บไม่เป็นเก็บเป็นแต่ไม่จับ จุ่มน้ำมันครับ
ไม่ถนัดแกบก็ใช้ช้อนเลยค่ะ
นี่หมูเนื้อนะ อือหืออันนี้เนื้อ
อืมหมู
เนื้ออันนี้อัน
เนื้อไม่มี
จริงนะ
อืมร้านนี้ก็ไม่มีเนื้อ
กินกินนกมันหรือกินเนื้อเลย
เนื้อมันจะซีดกันวันนี้
อืม
กินแบบร่อยมาก
เส้นเล็กครับ เอาพิษนี่เป็นเส้นเล็กเหรอเอามันนึบๆเส้นเล็ก
อืมลุกเลยแซ่บอร่อยมาก
วันนี้มีเมนูเป็นเส้นลาครับวันนี้ เมนูเส้น
มีหมูแดงด้วยหมาทุกคน หมูแดงใช่ไหม
แดงหมก5 บาทที่บาทกันเล่นมาเป็นนี้
คนกินคือมันแดงล่ะ